อ้าวทักทายสบายดีเด้อเนี่ยบรรยากาศยามเที่ยๆเนาะตอนนี้อากาศมันฮ้อนอ้อวหรือมันหนาวหนาวอันนี้ก็คือบรรยากาศอยู่ที่บ้านนอกเนาะหนาวเลยยังจะท่าสีหลบออกอยบอกนะมาขุดสีออกจากบัวเนาะ ขุดๆๆที่ถ่ายเลยไมารีวิวอะไรก่อนีีนี่กระร้าของาซีนะค,คือเขาเอายงก่บมาติดเป็นเครียดๆเลยสกตอตนะนะเอามาติดๆแล้กวก็ทาท่าเอ,อกอันนี้มันไปยังออกเลยมันไปยังออกอะไรมันไล่เลยสีบัวมันมันไปยังออกเลย เ่ากลิงกะละเงินบ่พองบบ่พอส้างคูนลุ้นๆะยิ่ถ่ายลงนี่สส้างคูนเนี่ยส้างของจํำบัน ทาสียังไม่แล้วคุณนออกคุณนออกเอาลงยูทูบได้นี่อันนี้คืองานพว่าย,ยังไม่ทันแล้วเนาะงานะาย,ยังไม่ทันแล้วนะหบ,บ่ประมาณยังนะบ่พอเนาะบิดไล่อยู่ท้าแบบว่บาบ่ให้มันสีมันตกนะ ต้นไม้เหมืนบ๊ีน่าเหี่ยวแห้งมาเลยได้เบื้องนี่ก็ยังมีอยู่ในเบื้องนี่เนาะมองอือเบื้องนี่แห้งลายเบื้องนี่อ๋อ ชีมันติดลายอยู่นี่บัวนี่ก็ทาพิษบัวนี่ก็คุณตัวทาชีมันบัวเบื้งนี่นะตัวแบบไปทาถับหรือจะเบิ่งรถนี่นี่ปกติเ้าต้องทาข่าชีได้ไหมนี่เรื่องเรื่อบข้างมันนี่ยเรืบข้างมันเนี่ยต้องทาขาวอันนี้มันตัวไปไทาเห็นบอ่ออกขอบอนี่อันน้ำมันทาใส่ออกอยู่บ่ มันยังออกเนาะมันต em um ิดเพราะเขาทาฮึง eh um um ี See, ่มันติดมันไ่ยังออกแล้วนี่นะใส่ปนกัน้ำมันหรดอเปล่า่นับน้ำมันอเนี่อันนี้เืินโมเดนแล้วยังบริกรกันงพรมชงโมเดลด้ ซือเชามาพิษยังบริกรเลยออกอยู่บ่ออกก็ออกก็ลุดออกเลยแล้วแต่กูมีไม้กันสั่นแตงใส่มือถ่ายเอาได้หน่มันมีไม้กิมโบ่กลับไปไทยไปหนี้ก็ได้ไม้กิมโบเลยแดดแห้งดีบ้านอะเนาะแล้วเขาหอบ Tha ao sao? Tên mình. Nó nó gì đi này, <laughs> oh, uh, oh. Oh, này. này, này lụt cứ này <laughs> ขันโบราณแล้วมันออกยุคขันโตได้มันนานมันยังออกเลยนี่ซีเขาเก็บบริเลเห็นบนเลยแคบมันโอ้ดิท่าใหม่เลยนี่หางเงินก่อนข้าวมกับโบพ่อสำนักทั้งเราทั้งเรหกร้อยหรือเจ็ดร้อยสามคุณอะไรอันนี้นี่อันนี้เ่าซีทั้งทะเลสีทั้งทั้งนักร้อยสี สามพันสามพันบาทบ่เออขนาดนน 1, ะช่ว้าพีทั้งไก่ลาหมูวัวก็เริ่มบริหารถ้าโวยก็่น,ะน,น,น่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วคลิปหน้าพ่อกันใหม่